เนี่ยค่ะเห็นว่าจะเตรียมตัวเป็นนักกอล์ฟเต็มตัวแล้วเป็นยัง
เป็นนักกอล์ฟ
ใช่ค่ะ
ไงบ้างคะตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เราจะต้องซ้อมอยู่ค่ะ เพราะว่าห่างหายไปนาน เวลาที่เราจะไป turn pro เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาที่ค่อนข้างแน่นนิดนึง ตอนนี้ระหว่างที่ยังไม่ได้ถ่ายละครก็กะว่าจะไปซ้อมให้เยอะหน่อยเพราะว่าตอนนี้วุ่นอยู่กับเรื่องบ้านอยู่นิดหน่อยค่ะ
เทิร์นโปรนี่มันคือนักกอล์ฟมืออาชีพหรือว่าอะไร
ใช่ค่ะ ก็คือ turn เป็นนักกอล์ฟมืออาชีพเพราะปกติเนี่ยเราเป็นนักกีฬาของทางภาคใต้ ใช่ค่ะ ก็เลยอยากจะคุณแม่ค่ะเขาเหมือนกับมันเป็นความฝันตกค้างของคุณแม่ว่าอยากให้ลูกได้เป็นโปร เพราะคนอื่นทำไม่ได้
ต้องฟื้นฟูเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
อะไรนะคะ
ต้องฟื้นฟูความรู้ยังไงบ้าง
ก็อันดับแรกแล้วคือต้องกลับไปซ้อมให้เยอะขึ้นเพราะเมื่อก่อนคือซ้อมทุกวัน ก็อาจจะต้องไปออกรอบบ่อยขึ้น เพื่อให้เราจำ layout ได้ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราต้องแข่งสนามไหนอะค่ะ
ตอนนี้เรามีอันดับเป็นของตัวเอง
ยังค่ะยังค่ะ ก็คือต้องกลับมารื้อฟื้นใหม่หมดเลย
งานละครจะลดลงไหมครับเมญ่า
คือเท่าที่ดูเอาไว้อะค่ะ มันจะอยู่ในช่วงที่เราสามารถยังปลีกเวลาไปได้ ก็คือถ้าจะให้ไปสอบจริง ๆ จะอยู่ในช่วงมิถุนาปลายปีปลายเดือน ถ้าไม่ทันก็จะเป็นกรกฎาต้นเดือน ก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่สามารถ วิ่งไปทำได้อยู่
แสดงว่าเราจะเอาดีทางด้านนักกอล์ฟนี่เลยเหรอคะ
คุณแม่ค่ะ คุณแม่เขาเหมือนกับเป็นแผนสองของเราว่าเราชอบด้านนี้ก็น่าจะไปได้ด้วย
จะมีโปรแกรมลงแข่งที่ไหนบ้างครับช่วงนี้
ตอนนี้ยังค่ะ ก็คืออยากจะ turn pro ให้ได้ก่อน ถ้า turn pro ได้เราถึงจะได้มีโอกาสไปแข่งทัวร์ค่ะ
มันต้องใช้เวลาเท่าไหร่อะคะเวลาเธอบอก
เวลา turn pro ก็อยู่ที่2-3วันนะคะ ก็คือถ้าเราสามารถตีได้ในสกอร์ที่เขากำหนดเนี่ยเราก็สามารถ turn pro ได้เลย เพราะก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าช่วงปลายปีที่แล้วค่ะ เราไปสอบกฎมาแล้ว ก็คือกฎผ่านเหลือแต่สอบปฏิบัติ
ก็แสดงว่าอย่างนี้ถ้าสมมุติว่ามีงานละครเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเฟดลง
ก็ไม่ถึงกับ fade อะค่ะ ก็คือยังทำงานละครแล้วก็จะใช้ช่วงเวลาที่ว่างนั่นแหละค่ะ ไปสอบต่อหรือว่าไปแข่ง
แต่จริงๆถ้าเขาให้เราเลือกกับงานละครกับงานโปรกอล์ฟนี้เรา
ถ้าตัวเมญ่าเมญ่าคงชอบละคร แต่ถ้าคุณแม่อยากให้ไปทางกอล์ฟค่ะ
แสดงว่าต้องทำตามคุณแม่
ต้องทำตามคุณแม่อยู่ค่ะ ก็แล้วแต่คุณแม่เพราะตอนนี้เขาเป็นผู้จัดการส่วนตัวเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกหมดเลยว่าเราจะด้านช่วงเวลาเนี้ยไปด้านไหนก่อน
ตอนนี้มีละครเรื่องต่อไปยังคะ
มีคุยแล้วค่ะ น่าจะเปิดกล้องมิถุนาค่ะ
แอบลำบากใจไหมครับว่าเราชอบอีกอย่างหนึ่งคุณแม่ชอบอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะไม่ค่ะหนูต้องบอกว่าหนูชินแล้ว เพราะว่าคุณแม่เขาจะมีแนวความคิดของเขาก็คือเหมือนกับแผนที่เขาวางเอาไว้มันก็เป็นสิ่งดีกับเราอยู่แล้วอะค่ะ เหมือนกับการเล่นกีฬากอล์ฟมันก็มีประโยชน์กับการทำงานเราด้วยมีสมาธิมากขึ้น รู้จักการวางแผนชีวิตก็ถือว่าดีอยู่แล้วค่ะ
อันนี้จะวางแผนเป็นนักทีมชาติเลยไหมคะหรือ
ก็ถ้าได้เป็นโปรจริงก็คงแข่งเมืองนอกเลยประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าต้องดูเวลาก่อน
อ่ะนี่